ภาพวิดีโอสวยๆจากคุณครูจงจิตสุดสวยของเรานะครับ ที่เป็นผู้ถ่ายภาพให้เราได้ดูการทำงานของสายชั้นป.3 ครับ
เออสวยงาม เยี่ยม มือผมพี่ อะไรจ๊ะ ได้ยินโยโย่อะไรจ๊ะ
เป็นไง โยโย่
ว่า
บอกว่า
เอาอะไร โอ้ยไม่เอาไม่เอาอยู่ร่ม ขอบคุณครับได้อยู่ร่มพอดีอาศัยร่มไม้พอดีครับ โอ้
5 4 3 ดึงไปได้
ปล่อยได้กันเดียว อันเดียวไม่ถึงเดี๋ยวลงมาอีกหน่อยดิ
มัดได้เอาชายมัดแล้วไม่เป็นไรหรอก
เขาจะเอา balance
เอาเงื่อนผูกลังนะ มัด
โอ้ไม่ต้องดึง
มัดเผือกแก้ด้วยเด้อ
เออ มัดง่ายอยู่เอา ขึ้นไป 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 เออ เบาเบากันศาสตร์เออ
นั่นแหละเห็นไหมขึ้นได้ต้องผูกอย่างนี้
โอเค สวัสดี
ฉลาดฉลาดใช้ชักลอกเอา
อ๋อขายแล้วอันนี้
ไม่ได้ยืนเท้าเซลบอกคุณพอเดี๋ยวยืนเท้าเซล ไอ้ฉลาดฉลาดได้ชักลอก มึงไอ้ปหนึ่งขนกันแทบตายนี่เดี้ยงเลย ขนขึ้นขนลง
ขอลงมาชนหนึ่งเด็กผู้หญิงอ่ะ
อุ้ยแล้วเอาขามันน่ากลัวค่ะพอถอยออกมาค่ะ
ผู้หญิงมาช่วยขนผู้หญิงผู้หญิง
คนหนึ่งจะ จะยกโต๊ะใหม่ออกมาปลูก
อยู่กับพี่อยู่ โอ้ยเอ๊ะ
เอาเก้าอี้ใหม่นะครับ เด็กๆจะได้นั่งเก้าอี้ใหม่โต๊ะใหม่นะครับ เอาขึ้นไปให้ลูกๆนักเรียนได้เรียนกันนะครับ ตามนโยบายของ รัฐบาลนะครับ นั่งแค่ 25 คนนะครับ ห้องจะโล่งและสะอาดปลอดภัยจากโควิดนะครับ โอ้ เบา เบา เบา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 
ระวังหัว
เบาเบาตรงนั้นนะเบาเบา ตรงนั้นเบาเบา
สายชั้นป .3 ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้บริหาร ท่านผอ.ธัญนางภาครัชพงศ์นะครับ ที่มาให้กำลังใจบุคลากรและครูสายชั้นป .3 ช่วยกันยกโต๊ะยกเก้าอี้ใหม่ให้กับลูกนักเรียนโรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์ต้องขอขอบพระคุณมากครับ
ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้กดติดตาม แล้วก็ช่วยกันกดกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ